สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มีเคล็ดลับการดูหมู ที่ จะเป็นไข้เพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รู้สึกว่าจะเป็นกระแสเหลือเกินเรื่อง หมูที่เป็นหวัดแล้วก็เป็นไข้กันเนาะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆสิบโมงครึ่ง ช่วงเช้านะครับเพื่อนๆหลังจากที่เคลียร์ ล้าวเคลียร์อาหาร น้ำหยด แล้วก็ ดูแลความเรียบร้อยของฟาร์มเราเนาะ ก็เสร็จภารกิจแล้วตอนนี้ก่อนกลับ ก่อนออกจากฟาร์มผมก็เดินสำรวจ เด็กๆอีกรอบนึง ก่อนที่จะออกจากฟาร์มไปเนาะ ก็ดูทั้งเรื่องน้ำหยดที่เราปรับเอาไว้ตอนเข้ามาใหม่ๆรวมไปถึงอาหาร ในถาดว่า มีปริมาณมากน้อยแค่ไหน แล้วตอนนี้ผมเจอ อยู่เรื่องนึงเพิ่งได้ ปรึกษาคุณหมอมา อันนี้คือถือว่าเป็นความรู้ใหม่ ก็เลยอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆเก็บเอาไปพิจารณาดูหมูของเพื่อนๆภายในฟาร์มดูนะครับ มันจะมีดูเพื่อนๆดูส่วนมากนะครับ เขาจะอยู่ นอนกันอยู่บนพื้นที่แห้งนะครับเพื่อนๆ เกือบทั้งฟาร์มจะนอนกันบนที่แห้งทั้งหมดนะครับ เพราะว่า อุณหภูมิช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวไปดูกัน ในปลอดเราเพื่อนๆก็ไม่น่าจะเกินสามสิบเอ็ดเนาะช่วงนี้ สามสิบเลยครับเพื่อนๆ อุณหภูมิสามสิบ ภายใน แต่ว่ามีหมูอยู่ตัวหนึ่ง โน่นเพื่อนๆเห็นไหม เขาไปนอนอยู่ในน้ำเพื่อนๆ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับเพื่อนๆ ข้อสังเกต อยากจะแชร์เอาไว้ให้เพื่อนๆเก็บเอาไปดูหมู มันจะมี ตัวนี้คืออาการที่เป็นไข้ของเขานะครับ เขาจะไปลดความร้อนภายในตัว นอนมาพักนึงแล้ว ตั้งแต่รอบแรกที่ผมเดินเข้ามา เขาก็นอนอยู่อย่างนั้นแล้ว มีอยู่ตัวเดียวเพื่อนๆ นี่ก็แสดงว่าเขาเป็นไข้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้สังเกตดูดีๆ เขาอาจจะ จมน้ำตายได้ นะครับ เดี๋ยว เท่าที่ได้คุยกับคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า แยกเอาไว้แล้วก็ ให้แจ้งให้พนักงาน ของบริษัทเข้ามา ตามฉีดยาให้ นะครับ นี่ครับผมทำตำหนิเอาไว้ละ ด้วยการพ่นสีสเปรย์เอาไว้ เดี๋ยวจะหาจังหวะยกเอาไปไว้คอกป่วย เพื่อดูอาการอีกที นะครับ ก็เหมือนจะเป็นปกติอะไรเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวแยกออกไปก่อน นะครับ เพราะว่าเขาจะ ไม่เหมือนตัวอื่นลงเข้าไปนอน ในร่องนู่นแช่น้ำ ก็หมอก็เคยคุยกับผมว่าเขาจะ แช่น้ำเพื่อ ลดอุณหภูมิภายในตัวเขาอะ เพราะอุณหภูมิภายในตัวเขาช่วงนั้นอาจจะเยอะ เขาก็เลยลงไป แช่น้ำ ในร่องส้วมนู้นเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะ ยกเอาไปไว้คอกป่วยสักครู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมอุ้มมาไว้นี่แหละ ก็ เดี๋ยวดูข้อสันนิษฐานของเราก่อน ว่าจะ เป็นไปได้ แค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนที่ผมอุ้มเขามาเนาะ ก็รู้สึกว่าตัวจะ ร้อนๆอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆเดี๋ยว เฝ้าดูอาการวันนี้ก่อน ถ้าเกิดว่า ดู แย่ลงกว่านี้ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ ทางทีมงานของคุณหมอเข้ามา ฉีดยาแก้ไข้ให้ นะครับ เดี๋ยว ดูวันนี้อีกวันหนึ่งครับเพื่อนๆแยกเอามาไว้ดูต่างหากก่อน นะครับ ก็สรุปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เรื่องราวของการ สังเกตหมูที่อาจจะ มีอาการไข้ขึ้นนะครับด้วยการ ที่เขาลงไปแช่อยู่ ในร่องส้วม ในน้ำอ่ะเนาะ เพื่อ เป็นการลดอุณหภูมิ ของตัวเขาเองเนาะ ก็ เราก็สังเกตดู หมูเรา ภายในฟาร์มนะครับเพื่อนๆส่วนมากเขาก็จะนอนกันบนพื้น พื้นแห้งเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมตอนที่ผมอุ้มอุ้มเด็กๆมา เขาก็เลยตื่นกันพวกนี้ นะครับ ก็สรุปว่า หมูตัวที่ เราสันนิษฐานว่า น่าจะมีไข้ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ด้วยการ พ่นสีสเปรย์เอาไว้แล้วก็แยกเอาไว้คอกป่วยแล้ว ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเรื่องราวของการ สังเกตหมูเราที่อาจจะเป็นไข้ นะครับ ผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดู การดูแลหรือการรักษาพยาบาลเบื้องต้น นะครับรวมไปถึง อุปกรณ์ในการเลี้ยงหมูเรา ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ